โอ้ my god โอเคเดี๋ยวจะหาให้นะคะ จะกี่แล้ว
แก อุ้ยตั้งแต่
ไปเกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะอะไรยังไง ช่วงนั้นกำลังซิ่ง แต่มันก็ไม่มีปวดไม่อะไรแล้วใช่ไหมคะ
โคเจ็ดปี
รักษาอยู่นานไหมนะหักสองเทือ
แม่
โอ้ย
มันหลุมสอง
ปวดแล้ว เป็นคนไข้ค่อนข้างลึกแล้วก็เล็ก เอ๊ะวันที่อะไร
มันบ่เหลือเพราะคนนะ
เอาทำไมเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไง
มัน
เอาพอเป็นยัง
บ่ล่ะคุณหมอ
ผ่านต้องผ่าน ช่วยกันดูแลช่วยกันควบคุมอาหารเนาะยังไงช่วยช่วยเตือนเตือนกัน เออเออเอาว่าเป็นยังพอหูหูแล้วก็จัง อันนี้ก่อนนอนเหมือนเดิม มีวันไหนลืมกินไหมเลิศมาก นัดครั้งหน้าพฤษภานะคะ ดูตรงนี้นะคะ ครั้งหน้าจะได้ดูสุขภาพลูกด้วย ถ้ามีอาการผิดปกติเนาะมีเลือดออกทางช่องคลอดก่อนนัด ให้มาโรงพยาบาลได้ตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีรถมาโทรหนึ่งหกหกเก้าเนาะ โทรฟรีไปรับฟรี หรือว่าโทรปรึกษาพี่พยาบาลก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนั้นตัวเองซีดซีด
อยากทอดไปอยากอะไรอยาก
ว่าแต่พี่มารินี่แม่นอย่างก็นะเมื่อกี้แบบ
ก็อยากกินอเมซอนเออจะมาขอเบอร์นี่
อ๋อได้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 เมื่อคืนนอนดึกเหรอคะคนไข้ผิดปกติอะไรไหมคะ เกิดอะไรขึ้นคะเมื่อวานถึงนอนดึก ดูหนัง ช่วงนี้ติดหนังเหรอ ซีรีส์เหรอ เฉพาะวันเมื่อวานไหมหรือว่าก่อนหน้านี้ก็ดูเรื่อยๆมาสองวันติดแล้วเนาะ วันนี้มีฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ คุณแม่จะให้ฉีดข้างไหนคะซ้ายหรือขวาเจ็ดวันที่ผ่านมามีไข้ไหมคะ สามารถกินพวกเมนูไก่เมนูไข่ได้ใช่ไหมคะ เชิญนอนห้องนี้ได้เลยนะคะ ตรวจท้อง ตรงบริเวณคืออยู่นู่นอ๋อมีแห่พระ แล้วก็แบบเหมือน feel แบบว่าแห่พระ โอเค ค่อยๆลุกขึ้นนะคะเนาะเช็คให้นะคะคุณแม่
คำกับไม่แจ้งนะ
จ้ะใส่ เอ สี่ ให้พี่สองแผ่นค่ะ วันนี้ฉีดวัคซีนจะให้ฉีดข้างไหนดีคะ ซ้ายเนาะ นั่งรอตรงจุดฉีดยาได้เลยค่ะ วันนี้นั่งรอตั้งแป๊บหนึ่งนะคะ คนไข้ชื่อว่าเจ็บนิดนึงนะคะ ปวดไหม ใช้วิชามานเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้เอาสติกเกอร์สีชมพูเข้ากับสีเสื้อคนไข้ให้ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนั่งรอเรียกชื่ออีกทีนึงนะคะ
ที่จะต้องมาก่อนนัดค่ะ
เรียบร้อยนะคะ จ้า
เก็บดิชาร์จเลย
ใช่ให้น้องโอเคคอมพีทค่ะ คุณพี่สาวคนสวยแค่นี้สั่งยาแล้วก็ออกนัดแล้วก็ดิชาร์จคนไข้ได้เลย พี่ยาสวัสดีค่ะ
มาหรือยังลูกน้องหนูนะ จะบอก
เอาหัวหน้าแอมไม่อยู่มาถึงหัวหน้ายา
ออกมาให้หยอกไหม
เกาลังให้แน่เกาลังให้แน่โอ้
ไม่หยอกไง
พยาบาลคนนี้กำลังจะสิ้นชีพ
เอาชื่ออยู่อ่ะ ครบเวลาเหรอคะ มานั่งฟังนี้ก็ได้เข้า
บอทันได้นางเลยบอทันได้นางเลยครบเวลาอีกแล้วแม่ใจะเย็นคือน้ำต้มไก่กะสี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 ่
ตอนบ่ายน้องไปประชุมเด้อย่าลืมไหนไม่ได้ติดเคส
มันสุกบ่ได้พีเคสอีก
วันนั้นเหมือนเดิมนะครับ
โอเคแนะนำเรื่องนี้แล้วก็ไปเอายา
เอาเยอะปั๊มยาเลย
ไพ เลยเนาะมาตามนัดวันที่วันนี้นี้วันนัดตาไปต้องงดน้ำงดอาหารมานะคะใคร
วาชาฮี มามาส่องหนูไปแล้ว
ทำไม มาส่องแล้วไปเลย เฮ้ยเซอร์วิสลูกนะ เข้าวันที่ ยี่สิบเก้าพอ พยุงค่ะแม่จะมีนัดหกพฤษภาคลินิกฝากครรภ์จะเป็นยี่สิบเก้าพฤษภานะคะคุณแม่นะคะถ้ามีอาการผิดปกติมาก่อนวันนัดได้เลยนะคะ ไซนัสเทชีคาเดีย พี่ปิ๊กช่วยตัดคิวอัลตราซาวด์หมอหน่อยค่ะตอนนี้เหลือสี่สิบห้านาทีเพราะว่าคนไข้จะหิวข้าวสีเป็นแบบว่าอันนี้จะเป็นก่อนนอนโอ้เช้านะชมพูหมดเลยนี่นี่นี่
โอ้ อ๋อใช่แบบนี้แต่แค่ปิ้นมาใส่นี่
เออ ใช่เป็นมันหนูจะให้แปะตรง
ขนาดใหญ่อยู่ด้วยนี่ลดขนาดลงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิสองด้าน
หนูจะให้แปะตรงนี้สิเออนี่ ใช่ตรงนี้หนูจะเอาไว้ติดชื่อคนไข้กับเตียง
คือจะติดตามนี้
ใช่
เสร็จแล้ว
ก่อนนอนแต่ว่าที่แน่ๆต้องมีสีชมพูให้หนูเพราะว่าหนูชอบสีชมพู
นี่สองอยู่
โอเคขอบคุณมากครับ พฤษภาฟังผลไทรอยด์นะคะอาจจะได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ฝากครรภ์นะคะถ้ามีอาการผิดปกติสามารถมาก่อนวันนัดได้เลยตลอดนะคะคนไข้หรือว่าโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะไม่มีรถมาโทรหนึ่งหกหกเก้าไปรับที่บ้านได้โทรฟรีรับฟรีนะคะ ดิชาร์จค่ะ โอเคคุณหมอบอกว่าจะให้เจาะเลือดอีกสองสัปดาห์นะคะดูผลไทรอยด์อีกทีนึงเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งที่ผิดปกติก็เลยอยากจะลองซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่าในระหว่างนี้สองสัปดาห์ยังไม่ถึงวันนัดแล้วมันมีอาการเหนื่อยง่ายใจสั่น นั่งพักแล้วห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีไม่ดีขึ้นก็รีบมาโรงพยาบาลก่อนได้เลยตลอดนะคะคนไข้นี่ค่ะโทรมาถามเจ้าหน้าที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือโทรเอารถไปรับได้นะคะ
มาแล้วบอกตาบอกวัคซีนนะ
ยาบำรุงหมดหรือยังคะคนไข้ยังยังเหลือถึงสองสัปดาห์ใช่ไหมคะ บัตรนัดค่ะแล้วก็แลบล่วงหน้าด้วยนะคะ thyroid function test ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยจิงจก ใส่เอกสาร จากหมอเหรอเดี๋ยวโทรกลับนะคะ วันนี้ยังไม่ได้เจาะนะ เพิ่มไทรอยด์ให้หน่อยวันนี้จะเจาะไปเลย อ้อมจัดท่าให้คุณหมอด้วย ข้างหน้าจะเป็นวันที่สิบห้าพฤษภาคมได้ตรวจสุขภาพลูกด้วยที่ห้องคลอดนะคะส่วนยาเหลือถึงวันนั้นอยู่เนาะ โอเคดีมากนะถ้ามีผิดปกติมาก่อนวันนัดได้เลยนะคะอ่าเรียบร้อยค่ะมีดิชาร์จจ้ะ ไอ เอ็น ซี list เราวันที่สิบหกนะ เคสนี้ออกนัดสั่งยาค่ะ กินข้าวเที่ยง สวัสดีค่ะโทรจากโรงพยาบาลให้เบอร์ของผู้ปกครองกันพอดีว่าทางโรงพยาบาลสกนะคะได้คิวเป็นวันที่ยี่สิบพฤษภาค่ะมาขอใบส่งตัวที่โรงพยาบาลก้าก่อนนะคะ ขออนุญาตนัดผู้ปกครองมาทำใบส่งตัวให้น้องเป็นวันที่สิบห้าเวลาบ่ายโมงครึ่งทำบัตรเสร็จแล้วตรงไปที่แผนกจิตเวชนะคะ สวัสดีค่ะโทรจากโรงพยาบาลของผู้ปกครองเด็กนะให้วันนัดมาแล้วนะคะ เป็นวันที่ยี่สิบสามแต่ว่าผู้ปกครองต้องมาทำใบส่งตัวให้ลูกก่อนก็เลยจะนัดพฤษภาวันพุธค่ะช่วงบ่ายมาไม่เกินบ่ายสองครึ่งนะคะเผื่อทำเอกสารต่างๆเนาะ เอา โอ้ โอ้ หมอแล้วว่าเป็นหยัง อ๋อ เออเออเออเข้าใจเข้าใจค่ะเอาให้เพื่อนรักษาฟื้นฟูพุล่ะเจอกันได้จังแม่จังมาอีกเด้อ จ้าจ้าสวัสดีค่ะเสียงเล่ากับเป็นทรงเมื่อยอีหลี เยี่ยวไหมอ่ะ อยากเก็บเยี่ยวด้วยอ่ะถ้ายังไม่ปวดเยี่ยวเดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอดูท้องหน่อยนะคะ จะเก็บเยี่ยวหนึ่งเคสนะ
นี่อย่างนะตัวหนังตอนชั้นหนึ่งมื้อใดนะเนาะยี่สิบสองเดือนสองปีสองพันยี่สิบห้า
Attack on Titan ลงทุนไปดูเลยนะ
ไม่ได้เอามาใส่
อร่อยทุกอันเลยหมดยี่สิบเอ้ยสี่สิบอ้าวกินอรัวทั้งหมดแล้วก็เป็นคนไข้เบาหวานรายใหม่
รอบเหรอ
แรงมาก ว้าย
อ๋อ
เจ๊หนูขอโทษที่ฉัน
มองบอก
อาบน้ำด้วยนมนมตาหมีด้วยนะ
เนาะ เคยบังแล้วหลอดนึง
อ้าวเอามาโลดเอามาตำใดจำนั่นเด้อ เอา ก็จะว่าโมเมนของเขา
ที่จะรู้ให้มันจบหมดนี่นะ มันก็คิดต่างจากที่เรากลัวได้นี่หว่ามันก็หัวเราะกับสิ่งที่มันก็หัวเราะอ่ะ เท่านี้ แล้วทีนี้ตอนนี้พี่ใช้ เอ เอส แล้วพี่ต้องไปเปลี่ยนโปร
กูก็จะได้ราคานี้
ไป
ใช่จ้ะ
อันไหน หนอง
<laughs>
มาค่ะวันนี้
มันเข้าตั้งแต่อะไรเนี้ย
วันนี้เราจะมาค้นฟ้าคว้าดาวกันนะคะ ซูเปอร์สตาร์
โอ้ยปวดเข่าดิ
วันนี้เราจะมาสานฝันเป็นซูเปอร์สตาร์
ไฟสิดูดป่ะนี่ฝนตกป่ะนี่ เราได้เบิด
เบิดเวลาเขาบอกว่าโอ๊ย
อย่าง
ว่าแล้วต้องมีสักวันห้องกายภาพเขาเตือนทุกคน
อย่าไปเย็บ
ถ่ายรูปไปรายงานทีมกายภาพก่อนว่ามันเป็นอีหลีแล้วเด้อ
ไม่ได้ไปส้มพูทวีปกับไอปีเลย
แม่ต้องคลีนค่ะสกปรกนะพวกไม้น่ะก็นี่ไงเอามาอยู่
อันนี้ไฟดูดป่ะนี่
อืม
ก็ไปเต็มปอดแล้ว
จะตายเพราะว่าแอลกอฮอล์เขาเนี่ย
เออเออ
เช็ดก่อนนี่
เออเอาสีปากด้วย
นี่
อ้าวน้องไปแล้ว
อะไร
ทิ้งไปอีก อ่าเอา
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
อ่าลองลองลอง
ก็ยังไม่หยอดเงิน
อ๋อ
โลโล แล้วที่เอาเสียงมันออกทำไง ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
เสียงมันออกแล้ว
คงต้องหลงรักเธอแน่เลย นอนกอดหมอนทนหาคิดถึงจนกลายเป็นรัก
อุ้ย
ได้ไหม ช่วยกันได้ไหมเธอ ฝากเธอดูแลตัวเอง โอ้ ไม่อยากคิดถึงให้ทรมาน ไป ต้องรออีกนานเท่าไร ในหัวใจ
บอยมิวสิกคือแบบ
เวอร์นะ
เออ
มาใหม่แม่
ไม่เคยไม่เคย
เอาหรือยังนี่เอาหรือยังนี่มาหรือยัง
เอาแล้วเอาแล้วกำลังกำลัง
เอายัง
จากวัน
ว่าแม่จะ
ยังไงมันลองยังไงมัน
ว่าแม่ลองเต้ยโจกเลย
มันลองยังไงเนี่ย
เพลงมันม่วนเถอะเธอ
โอ้ เธอกับฉัน ความทรงจำมากมา
ความทรงจำมากมาย
ยถามว่าเรา
จะเหมือนเดิมได้ไหม ว้าวว้าว จะถามว่าเราจะเหมือนเดิมได้ไหมว้าว ว้าว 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 ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทัน เก้าสิบเก้า มันต้องเต้นด้วยอ่ะ ไม่รู้สิที่ผ่านมานั้นเคยผูกพันกันบ้างไหม ไม่ต้องเดินกุมมือไม่ต้องบอกรัก ไม่ต้องคอยโทรตามว่าจะถึงเมื่อไหร่ จริงๆมันก็ดีที่ไม่มีเธอ อย่าหวังดี ถ้าจะหวังและไม่ดีแบบนี้ก็จบไป ไม่ต้องเสียไม่ต้องได้ไม่ต้องอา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 จริงๆมันก็ดีที่ไม่มีเธอ แต่ลึกๆก็ยังหวั่นไหว ยังฝัน เหมือนยังรออยู่ นั่นเห็นไหมสว นี่คือรองเท้าของแผนกเรานะคะ
ของค่ะแผนกเรา
แผนกเรา
เป็นแบบนี้ก่อนปึ๊บนี่ไว้ใส่ตรงนี้หัว
เออเอามาใส่
<laughs> ถอดแว่นดิ นี่ปิดตาแบบนี้
เอาแล้วนอนเหรอไปเลยอย่างนี้เหรอ
ก็นอนไปเลยนี่มันเป็นหมอน
หนูจะยังจะไม่ดูคลิปนะ หนูจะไปดูอยู่ที่บ้าน มันดูดีนะ
มันดูดี
อ่าโอเคอ่ะ
มันดูดีมาก
กี่บาทกี่บาท
ฮะร้อย
เอาอีกแล้วไม่แพงจัง